ผมว่าฝ่ายเขมรปัจจุบันนี้เนี่ย มีความเริ่มเริ่มสะอึก
อืม
ความหมายคือ เริ่มคิดได้ว่า แหมไม่น่าเลย
ไม่น่าอะไรฮะ
ไม่น่าที่จะเริ่มแบบนี้เลย
ไม่น่าไม่น่ามาเกมนี้เลย
ถูกครับคืออย่างนี้ครับเริ่มต้นเนี่ย เขาพยายามที่จะดึงเอาต่างชาติเข้ามาล้อมไทย
ครับ
อันนี้อันนี้ประเด็นก่อนหน้านั้นนะครับพยายามที่จะเรียกร้องเอาต่างชาติเข้ามาตลอด นะครับแต่วันนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ย ต่างชาติกลับไม่ได้ล้อมไทยแต่ต่างชาติกลับไปล้อมเขมร
อืม อืม
ไปล้อมตระกูลฮุนเซนนะวิธีการที่เราจับได้ก็คือว่า ยู เอ็น เอส ซี ที่เขาเสนอเรื่องขึ้นไปเพื่อจะให้ ยู เอ็น เอส ซี มีมติอะไรบางอย่างเนี่ย เขาไม่ตอบสนองตรงนั้น เขาก็กลับให้ทั้งสองประเทศนั้นกลับไปคุยกัน
ครับ
นะอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองคือการคุยครั้งนี้ GBC ครั้งนี้ที่เขา ที่ที่ฝ่ายกัมพูชาบอกว่าให้เอาสหรัฐกับจีนเข้ามาด้วยนะครับ
อืม
มันเป็นแค่การแก้เขิน
ครับ อืม
แก้เขินยังไงครับแก้เขินคืออย่างนี้พอจะคุย GBC ทีแรกเลยคุยกันที่เขมร
ครับ
ฝ่ายไทยเราเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยในขณะที่เราทะเลาะกันเนี่ยถ้าจะไปคุย
มันไม่ควรเลือกคู่กรณีอ่า
มันมันมันไม่ควรไปที่เขมร ฝ่ายไทยจึงเสนอไปที่มาเลเซีย
ครับ
นี่คือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ต่างชาติก็เห็นด้วยโอ้โหตอนนั้นเนี่ย เขมรก็เกิดรู้สึกว่าเฮ้ย เสียเปรียบในเชิงข่าวสารต่างชาติ ถ้างั้นแก้ต่างนิดนึงแก้เขินอ้าวพยายามจะแสดงตัวเองว่า แฟร์
อืม
ถ้าอย่างนั้นถ้าไปที่มาเลเซียงั้นผมขอเอาจีนกับสหรัฐเข้ามาด้วยสิ
อืม
ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอแก้เขิน
ครับ
นะครับเพราะข้อเสนอนี้มันกลับกลายเป็นการล็อกเขมรเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลาคุยกันระหว่างสองประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
เขมรมักจะมีข้อเพิ่มเติมเวลาแถลงเนี่ยจะไม่ตรงกับเราทุกครั้ง
อืมอืมคุย
จะมีข้อเพิ่มเติมมาตลอด
เหมือนว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วไปแถลงคนละเรื่อง
ถูก ไปแถลงคนละเรื่อง
อ่า
นะไม่ว่าจะชิงแถลงก่อน
อืม
ก็จะก็จะแถลงคนละเรื่อง
ครับ
วันนี้เนี่ยเขาเนี่ยกลับกลายเป็นงูกินหางมากัดเขาเองก็คือดันเอามีต่างชาติมาร่วมด้วยเนี่ยวันนี้นะครับ
อืม
เขาไม่กล้าจะบิดพลิ้วเลยเนี่ยที่เรากำลังรออยู่ว่าประชุมวันนี้เสร็จแล้วจะแถลงว่าอย่างไรเนี่ยเขาไม่กล้าบิดพลิ้วแน่
อ่า อ่ะถ้าพูดกันตรงๆก็คือคราวนี้สตอเบอรี่ไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามี <laughs> มีจีนกับสหรัฐอยู่ด้วย